รายการนี้เป็นรายการสำหรับส่งงานครู เหมาะสำหรับเกี่ยวกับการส่งงานกับครูเท่านั้น ไม่เหมาะสำหรับการลงในโซเชียล ใครลงในโซเชียลขอให้พ่อมึงตาย สวัสดีครับ ทุกคน ทุกคนรู้จักวิชาวิทยาศาสตร์ไหมครับ แล้วใช่ครับวันนี้ผมไม่ได้มาพูดถึงเกี่ยวกับว่าวิทยาศาสตร์มันเป็นมายังไง แต่วันนี้ผมจะมาส่งงานครู ครับ แล้วเรื่องที่ผมจะส่งงานนั้นก็คือ แรงดันอากาศ โอเคครับ ก่อนจะไปเข้าเรื่องผมขอแนะนำตัวก่อน ผม โอเคครับ มาพูดเกี่ยวกับความหมายของชั้นบรรยากาศกันดีกว่าครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็นโยเกิร์ตละกันครับ ทำไมฝาโยเกิร์ตถึงปิดแน่นทั้งๆที่ไม่ได้ติดกาว เพราะแรงดันอากาศจากภายในกับภายนอกมันไม่เท่ากันแรงดันภายในจะพยายามดันฝาออกแต่แรงดันอากาศภายนอกดันเข้ามา ถ้าผมอธิบายผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะผมไม่ใช่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องไปก่อนบาย